เลยข้างใน
ฮะ
นั่งเย็นๆข้างในครับเป็นแอร์
ไม่ไม่ป้าดูอยู่ดีแล้วพัดลม
มันได้ไหมลุง
หืมอ๋อไลฟ์สดครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
พัดลมมีละพัดลมส่วนตัวมีแล้ว
ไลฟ์ไปเลยไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน
เดี๋ยวจะให้รางวัลเดี๋ยวให้เรียกเอาเองเด้อ
ครับ ครับ
เชฟแม่มาหาลุงก็เด้อ
กินข่าวเก้าหรือสาม
แม่น้อยเก้า
ไม่น้อยเก้าไม่ใช่หรอ
จ้า เชฟเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะพอเริ่มคนเริ่มรู้จักก็เปลี่ยนอีกแล้วเนาะเชฟนี่เนาะที่ตัวเองไม่ยอมเปลี่ยนเลยสกินข่าวสามอะ
เขาจะทำให้แม่เขาไม่ได้เกิด
เดี๋ยวเชฟมันถึงเดี๋ยวเชฟเชฟหำห้อยไม่ใช่เชฟเป็นกระทะเหล็ก
เชฟหน้าเหี่ยวใช่ไหม
เออ
สู้ลุงก็ไม่ได้เนอะ
เจริญหูเจริญตามาก
ครับ
วันนั้นมายังไม่ได้ลากตรงนู้นเนาะ
ครั้งก่อนมายังไม่ได้เทใช่ไหมครับ
ตรงนู้นไม่ได้เทแต่มาจอดรถตรงนี้
ทำ
อืม
ทำทำทำแล้วทำอีกใช่ไหมลุง
ครับทำแล้วลื้อทำแล้วลื้อ
เออทำแล้วรื้อทำแล้วรื้อ
อืม
คนคนก็เอาไปพูดใช่ไหม
เขาบอกว่าทำแล้วลื้อทำแล้วลื้อตรงไหน
ฮัลโหล อ้าวคุยเอาเอง
ไป
เชฟยัน
ครับผม
เชฟยันเจ้าจะสั่งอะไรทุกคน
ว่าไงครับ
ขอเลขขอเลข
ขอเลขหนึ่งเก้าระวังศูนย์ครับ
เรียนมาเดียวครับ
สบายดีครับ
โอ้เดี๋ยวว่าไม่น้อยว่าลุงพลมาอยู่
อยู่ผมจะไปไหนล่ะ
โอ้ยไม่น้อยดิแม่
ครับ รอเธออยู่ที่นี่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะไปนะเธอรออยู่ตรงนั้นแหละ
ครับไปพอพอ พอเริ่มมีคนรู้จักเริ่มเปลี่ยนช่องให้ไม่น้อยอีกแล้วเนาะ
โอ้ยแม่นไม่น้อยมันไม่ค่อยเฮ็ดคลิปมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีคนดูก็เลยทำคลิปให้แก
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนสกิดข่าวเก้าบอก
ครับผมเลขเก้ามันเลขดี
นึกว่า นึกว่าเป็นของเชฟยัน
ประมาณของไม่น้อยนี่แหละ
แล้วตัวเองไม่ยอมเปลี่ยนอะไรสกิดข่าวสามทำไมสกิดข่าวสองครึ่งยังไม่ทำไม่ทำ
สกิดข่าวแปด
เออ
ผมมาผมมาสองช่องแล้วผมมาอยู่แปดก็มีอยู่ไปทั่วเลยผมอ่ะ
อืม พอเริ่มมีคนรู้จักก็เห็นเป็นอย่างอื่นเนาะ
ยังยัง
เออกระโดดเป็นกบเป็นเขียดเลยเนาะ
ตอนนี้อยู่กับเชื่อมจิตใช่ไหม
อ๋ออ๋อไปอยู่ช่องจิตแล้วเหรอ
โอ้ยผมไปผมไปช่องอีกช่องหนึ่งแล้ว
โอ้เป็นไงบ้างอ่ะ สบายดีเชื่อมจิต
จะไปดีช่องจิตก็ไปเล่นกับเขาอยู่นั่นแหละ
อ๋อเขาว่าไงอ่ะ
เขาก็นั่นแหละก็โซเล่โซเล่กันนั่นแหละ
เป็นแอดมินเขาหรือเปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวผมโดนของไปโดนไปแหละแอดมินไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็โดนพระเจ้าเข้า พระเจ้าไม่ลงเหรอ
พระเจ้าไม่ลงเหรอ
อ่า พระเจ้าไม่ลงเหรอ จับนู่นจับนี่นะแก๊ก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 อืม
โอเคเด้อลุงทำงานอยู่จ้า
ครับ คร ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้ว
แปดเก้าก็ถูกแล้วไม่ได้ตังค์นะ
เอาไป
ดึงให้ผมเลย
เอา
เผื่อ
เอาจะรู้เหรอ
เผื่อแม่น้อย
ไม่รู้เลยนะ
มันหมานให้ผมไง
อืม นะคะ
เดี๋ยวดวงสมพงษ์
เอาหนูดึงไปห้าใบลูกอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยมีเยอะให้เลยเนี่ยเออเนี่ยเลือกตัวไหนไปได้เลยชอบตัวไหนก็ได้อืมเอารางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ไปอะไรไปขโมยเข้ามาบอก
ไม่นานก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
เอามาแค่นี้แหละไม่หลายก็ไปเลยอยู่ได้แล้วนี่ไม่ใจใจนะ
คุณไปแล้วพาทำเท่าเด้อบัดนี้
จ้าจ้าพยายามไว้
รู้สึกแปดเก้าไปนี่ยังหาไม่เจออยู่
เห็นป้าแตนบอกอยู่ไม่มาก็ได้เลยตาดีๆไปแล้วลุง
ครับ
จ้า
ครับถ้าเพิ่นร้อนให้แม่มานั่งนี่เด้อถ้าร้อนเด้อ
จ้าจ้า
ร้านกาแฟแหง
ไม่ได้บอกแค่ที่ไม่ได้ลุง
อันนี้แดดออกเริ่มแน่นแล้วเนี่ยแดดออกเริ่มไปครับ
พูดแต่ลูกเนี่ย
เอา
ไปถึง
หมายถึง
ที่พกหวยออกป่ะครับ
จ้ะ
ครับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกหวยออกครับ
โอ้โหมันจะได้หรือบ่
เขาจะได้
อย่าถามผมเลยจุดคอขู่เลยครับรูปตรงนั้นนะแม่นะรูปมีพระโดมอ่ะใช่ครับมีสวอยู่นั่นแหละครับรูปอยู่ตรงนั้นนะเก้า
จะได้หรือบ่
ไม่ได้ให้โชคนะคะ
ดอกครับผม
หวยออกวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะคะ
เรียงเลย ไปพี่ยามดูหน่อยไป
ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
ยูทูบเบอร์บ้านสอนะไป
พาเพิ่นไป พาเพิ่นไปเอาธูป
ได้ค่ะ
แนะนำนี้เป็นมะกุเทศให้หน่อยสิ
ค่ะ คุณลุง
อ่าใบสีอยู่นู่นให้เพื่อนจะบูชา
ค่ะ ค่ะ
แม่ขอขอเด็ดๆก็ตรงนี้เลยนะแม่นะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปค่ะ
คนลงคนนี้คนลงหลงอำเภอวา
อำเภอ
ค่ะ
นอน
วานรนิวาสตำบลกุดเรือคำ
อำเภอวานอนนี่ว่า บอกบอกไม่แจ้งคุณเป็นจังบอกคุณเราทำนี่ค่ะสวยงามมาก
เพิ่นสิเพิ่นลาครูมาเพิ่นสิส่งให้ครูเพิ่นเบิ่ง
และเป็นแหล่งที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อ
ว่าเพิ่นมานี่เด้อจั่งซี้
คนล่าคู่มาแต่เข้าสลดเด่น
อุบล
ม่วงสามสิบ
โมงสามสิบ
อำเภอม่วง
มามาอยู่ม่วงสามสิบลูกสาวว่าบรรจุอยู่นี่
ค่ะ FC มาไหว้ขอพรนะ
ม่วง
อ๋อ
คะ
สามสิบบ้านม่วง
มาเยี่ยมมาเยี่ยมหลานนำ
หมู่ผมหลายอยู่ได้โมงสามสิบแต่ไม่รู้อยู่บ้านไหนบ่
ก็เลยมาเยี่ยมลูก เอ้าหูแต่ว่าเพ้อบ่หูบ้าน โอ
อืมควรสิ
้
ป้าแตนเราถูกเลยบ่แม่นบ่ถูกเลยป้าแตนเราถูกเลยบ่แม่นบ่
ถือดีครับ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้ว่าว่ามาหาเพิ่นก็บ่ได้นี่
เอาเดี๋ยวขออีกเฮา
ป้าบ่อยู่
ป้าไม่อยู่นะคะ ป้าไปธุระ
ไปธุระโอ้ถือดีป้าแตนวันที่สามวันที่สี่แล้วถือมาเบิดแล้ว
แต่ว่า เห็นเพิ่นออกเพิ่นลงอันอันนั้นอยู่
เพิ่นเพิ่นได้
ค่ะ FC มาขอพรนะคะ
อ้าแต่นี่เป็นต้นเป็นอย่างนี้ปูนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
FC มาขอพรนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา
อ่า
สักกาเรนะไสยะไสยะ
มาหอดบ่หอดใจลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อถ้าเป็นจังบุญของลูกของหลาน
นาครา มหาลา
นำไปบอกเรียกเด้อปู่
เมพระนาโต
หมู่สี่ บ้านก่อห้าง
เมตตะ
หรือให้เจนี่ก็ได้ไปเบิ่งใส่แล้วจังสิเฮ็ดปู่
โพธิสัตโตมะโม
ค่ะ FC
โอ้
นาสักกาเรนะไสยะไสยะ
มาขอพรนะคะองค์ปู่นะคะวันนี้
ปาริจินานาคราชมหาลาภังประสิทธิเม
ไปรูปเอาใส่กัน
อยู่อำเภอม่วงเหรอ
ป้าได้ออกยูทูบไปนั่นไปบอกใกล้
อำเภอม่วงสามสิบ
เหรอคะ
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบลอืมจ้ะ
จ้ามาขอพรจากปู่ปาริจิตค่ะ
สาธๆนะคะ
อันุนี้เอาขึ้นให้ปู่ให้ไอ้
ค่ะ
ลูกให้หลานมีโชคมีลาภนะคะ
สัตโตพระโมพุทธายะ
อันมีโชคมีลาภมาอีก
จ้ะ
อืมเป็นจังบุญของแม่เนี่ยเนาะ
สาธุ ๆ ค่ะ
นั่นค่ะ
อำเภอกับลุง อันนี้เพื่อจีปั่นต่อ
ดังแล้วเนี่ย
หือ
ดังแล้วเจ้าน่ะ
ค่ะ ค่ะ FC นะคะอำเภอม่วง 30 นะคะ มาขอพรนะคะ
ช่องไหนล่ะบ่ฮู้บ่ฮู้จัก
ฝากช่องด้วย ค่ะ
YouTube เขาเพิ่นเขาจังสิเห็นได้
หือ
บ่เราเราก็ต้องไปติดตาม
ค่ะ วันนี้นะคะ FC มาขอพรนะคะ
อ๋อ ขอปู่แม่ย่าขอให้คนบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่การงานก้าวหน้า
ค่ะ
โทษ
ค่ะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหวปูแล้ว
อันนั้นนักหนา
ป้าป้ากำลังไหว้
ได้เลยไปมาถึงแล้วปูแม่ยายอยู่ตักที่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 น้ำอันบ้านนั่นก็ไปเห็นแต่แต่แต่มาขอพรกักขังเลยมาขอพรเลยขอโชคขอลาภเด้อ
งูออกเต็มๆเลยนะ งูออกเต็มๆเลยนะ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ
ค่ะที่ละนี่คือบอก
มันยังไม่ชินเดี๋ยวให้มันไปอยู่นี่นะ
ว่าจะให้กดติดตามไม่สนใจ
ว่าให้มาอยู่ ให้มาอยู่กับลุงพลบนเดี๋ยวขอแต่ตัวดี ปู่ย่าผู้จุดร่วมด้านฟัน
ขอขอ ปู่ยศสุวรรณนาคา
บัว